ท่านใดฝันเห็นปลาความฝันเกี่ยวกับปลาโดยทั่วไป ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ปลาเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ เสรีภาพและการเคลื่อนไหวปลาสามารถว่ายน้ำไปมาได้อย่างอิสระ จึงเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพและการแสดงออก พลังแห่งการสร้างสรรค์และสติปัญญา ความฝันเกี่ยวกับปลาอาจบ่งบอกว่าคุณกำลังมีจิตใจสร้างสรรค์และเปิดกว้าง ปลาชนิดต่างๆ และเลขนำโชค ปลาทอง 2 4 6 ปลาคาร์ฟ 0 8 9 ปลาหมึก 3 7 10 ปลาซาดีน 2 5 8 ปลาทูน่า 1 4 7 ปลาแซลมอน 6 8 9 ปลากระพง 3 5 10 ปลาช่อน 1 2 6 ปลาไกร 4 5 9 ปลาเก๋า 0 3 7 ท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดติดตาม ขอคนละ1แชร์นะครับ